สุปะตสปัาวตสังโขสังคังมาเมตตาต่อไปนโมสามจบนะโมตัสชะ ตักสักพัดะวะดตอะราตหัดตองสัมมาสามพุทธัาสะ์ปูตะปูตไม่ได้ปูตะกาโมปูตกาโมละเพละเพบุตันธนะธนะกาโมละเพธ<อ>นันอ<ไ>ัดทิตะเยยายะยายะเทวานามปาละ เทวานติยามสุตตาวาอิติบิโชภะคาวายามะมาาชานเท้าเวสุวรรณมะระมะระนัสุขันระอาระอาระหสุขตโนนะโมพุทยะชายานากิตาคภุธุททันเชตตวมะระ สวาสวานานจตุจักพันละลสันเยติวิสุมาลาสภาปัญหาตัญหังกัลยาทะโยพุทธพุทธันอัตถกีสตินายาตกาสัพเจเพติตาเมหันมัดมัดธเกเป มภูนิสาลาสีเสปฏิทิตรเมหันพุทธพุทธาเกเตพุทธโทธรรมโมพุทธโทธรรมโมทาวิสาวีโลจัเนสังสังโคปฏิทิตรเมหันอุปุเลสัพพะมุนากะโลหะธะหะธาเยเมเมอะนู ทสาสารีบุตโตจจับพาทีเนโกโกนอันโยปิติปิธิทาพัชมินโมโมคันลาโนจะจวามาเกสาธุ